ที่ศูนย์บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ชั่วคราววัดชัยมงคล นายมาโนช หนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยนางวารุณีเรือนแก้ว หัวหน้าฝ่ายบริการสาธารณสุขเมืองพัทยา ร่วมกันออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่สามสายพันธุ์ให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนวัดชัยมงคลที่ได้ลงทะเบียนไว้กับสำนักงานสาธารณสุขเมืองพัทยา โดยในวันนี้เป็นการออกหน่วยบริการประชาชนถึงที่ สำนักงานสาธารณสุขเมืองพัทยาได้จัดให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ สองพันยี่สิบเอ็ด รวม สาม สายพันธุ์ ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเมืองพัทยา โดยได้กระจายวัคซีนไปยังทั่วทุกชุมชน เพื่อที่พี่น้องประชาชนจะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดี และยังเป็นการสร้างภูมิการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกด้วยในวันนี้ได้นำวัคซีนมา สองร้อย โดส มีผู้มาลงทะเบียนฉีดวัคซีน มีประชาชน walk in เข้ามาขอรับวัคซีนอย่างต่อเนื่อง โดยในวันพุธที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะทำการเปิดศูนย์ที่วัดชัยมงคล อีกจำนวน หนึ่งร้อย โดส และในวันพฤหัสบดีที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะดำเนินการตั้งศูนย์ที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาต่อไป
แขนหน่อยนึงแต่ว่าทำงานได้อยู่
แต่คุณหมอกับเราไม่เคยมีปัญหากันนะเอาดีๆนะ
ได้ค่ะ อันนี้เคยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาก่อนไหม ไม่เคยเลยเหรอ โอเคค่ะ
แต่ว่าไม่มีใครแบบปวดแขนแบบ แบบทำงานไม่ได้
ทำงานไม่คุ้มค่านะคะ
<laughs>